สวัสดีค่ะ หนู จุฑาภัทร แคคำ รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์หนึ่งหกแปดแปด นะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิป Present เกี่ยวกับการฝึกงานที่บริษัทไทยแอร์เอเชียนะคะ ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ทำงานตำแหน่ง Ground Service ค่ะว่าภายใน หนึ่ง วันเนี่ยเราต้องทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มที่การเช็คอินให้ผู้โดยสารที่ตู้ kiosk ค่ะ โดยตัวเลขที่จะใช้ในการเช็คอินนะคะ ก็จะเป็นเลข พี เอ็น อาร์ นะคะ โค้ด หก ตัวค่ะ หรือเลขที่นั่งการจองของผู้โดยสารค่ะ อยู่ภายในแอปพลิเคชันของผู้โดยสารค่ะ ถึงขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะถามผู้โดยสารค่ะว่าผู้โดยสารมีกระเป๋าโหลดขึ้นเครื่องหรือเปล่า หรือได้ซื้อน้ำหนักกระเป๋ามาเพื่อโหลดหรือเปล่าค่ะ หากผู้โดยสารมีนะคะ ก็ต้องทำการปริ้นตัวแท็กกระเป๋าให้ผู้โดยสารค่ะ พร้อมกับถามเขาว่ามีเป็นพวกแบตเตอรี่ power bank ข้างในกระเป๋าที่จะทำการโหลดไหมนะคะ นี่ค่ะ แล้วตัวแท็กกระเป๋าก็จะออกมาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการติดตัวแท็กกระเป๋าให้ผู้โดยสารเลยค่ะ เพื่อนำไป drop กระเป๋าให้ผู้โดยสารที่ self bag drop ข้างหลังค่ะ ติดแท็กกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืมดึงตัว คิว อาร์ code นะคะ แปะไว้ที่กระเป๋าหนึ่งใบและแปะไว้ที่ตัว receipt ของกระเป๋าหนึ่งใบค่ะ เมื่อติดแท็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำการพาผู้โดยสารไป drop กระเป๋าที่ self bag drop ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็อันนี้เราก็ทำการห้ามผู้โดยสารเนาะอย่าเพิ่งวางกระเป๋า เพราะถ้ากระเป๋าไม่มีตัวล้อเนี่ยเอ่อทางสายการบินจะต้องขออนุญาตผู้โดยสารใส่เป็นในเอ่อใส่กระเป๋าไปในตัว tray นะคะ ก่อนทำการโหลดเนาะเพื่อง่ายต่อการตามหากระเป๋านะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการสแกนที่ boarding pass นะคะ มันก็จะขึ้นโชว์หมดเลยว่าผู้โดยสารจองน้ำหนักกระเป๋ามาเท่าไหร่ ก็ทำการทวนน้ำหนักผู้โดยสารอีกรอบค่ะว่าจองมาเท่านี้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บสแกนที่กระเป๋าปี๊ด อ่ะ นี่ แล้วก็กด confirm กด done ไปเรื่อยๆค่ะ อ่ะ ขั้นตอนนี้ก็นะคะ ก็รอจนกระเป๋าเลื่อนไปเองนะคะ เอ่อ ผู้โดยสารอย่า อย่าเอามือไปแตะนะคะ ไม่งั้นมันจะทำไม่ได้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูหน้าที่ต่อไปกันดีกว่าค่ะ อ่า นี่วันไหนที่เราได้ยืนหน้าเคาน์เตอร์นะคะ ก็จะทำการมาถือป้ายนี้ค่ะ เอ่อ ถือก่อนครึ่งชั่วโมงก่อนที่ flight บินจะออกนะคะ ไว้ตามผู้โดยสารตกหล่นค่ะ อ่ะ พอเราได้เข้ามาทำงานใน gate นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งค่ะ ที่เราจะได้เข้ามาทำงานใน gate นะคะ หลังจากที่เราได้ตัวบัตรการท่ามาแล้วนะคะ อ่ะ นี่เราก็เป็นการประกาศ boarding ผู้โดยสารนะคะ ว่าน้ำหนักกระเป๋าห้ามเกิน ห้ามมีอุปกรณ์ที่ก่อให้เกิดประกายไฟนะคะ ภายในกระเป๋า overhead นะคะ นี่เราก็จะเริ่มเป็นการเรียกตามโซนนะคะ โซนที่หนึ่ง Premium Flex โซนที่สอง โซนธรรมดา และโซนที่สามก็โซนธรรมดาเช่นกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะได้เข้ามาส่งผู้โดยสารข้างในงวงช้างเนาะ ก็จะได้มาดูการทำงานการควบคุมการ control ตัวงวงช้างด้วย ก็นี่ค่ะมารอบ๊ายบายนักบินนะคะ แต่นักบินไม่เห็นค่ะ ไม่เป็นไร โอกาสหน้าเอาใหม่ อ่ะ ทำงานสนามบินนะคะ แน่นอนอยู่แล้วนะคะ คนดังดาราศิลปินเนี่ยได้เจอทุกวัน อ่ะ วันนี้เจอพี่ป่านธนพรค่ะ จริงๆสวยมาก ชีไม่แก่เลยเนาะ สวย ใจดี friendly มาก น่ารักสุดๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆของดิฉันเองนะคะ อ๋อ แป๊บเดียว warp มา last day แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เป็น last day ของเรานะคะ ที่เราทำงานที่นี่นะ เอ่อ พวกรุ่นพี่ supervisor นะคะ เขาก็จะทำการพาเรามาที่อาคาร Satellite One นะคะ เพื่อมาดูอีกอาคารหนึ่งที่เราไม่ได้ทำงานนะคะ แต่ว่าบอกได้เลยว่ามันสวยมากๆนะคะ ของกินก็แพงนิดหน่อยค่ะ แต่ไม่เป็นไรไปกันต่อค่ะ เอาบรรยากาศเนาะ นี่นะคะ สวยมาก จุดแลนด์มาร์คที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปนะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการ present เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ